สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน เราก็มาตามตัวเลขกันต่อเลยนะคะสำหรับงวดนี้นะคะ มีตัวเลขอะไรบ้างนะคะ ให้ท่าน พิจารณาดูนะคะ จะได้ รู้ด้วยกันเห็นด้วยกันว่า แต่ละงวดเข้าไหมนะคะ งวดไหนงวดไหนที่ให้มาเข้าไหมเลขในสวนธรรมเราจะได้ เห็นได้รู้ได้เห็นกันพร้อมๆกันนะคะ พอสาวดำได้เลขมาสาวดำก็จะลงให้เลยนะคะ พิจารณาดูก็แล้วกันนะคะถ้าท่านชอบ ท่านแคปเอาไว้ค่ะ วันนี้ก็ได้เลขพ่อปู่แม่ย่ามานะคะเดี๋ยว โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะตัวเลขมีเข้ามีหลุด มันเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะท่านดูเอาไว้เลยค่ะ ถ้าเรามีโชคมีดวงบุญวาสนาเรา มีโชคเราก็จะได้นะคะ ค่ะ นะคะถ้าเป็นเลขพ่อปู่แม่ย่าก็จะหางเดียวสองหางนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่เลขพ่อปู่แม่ย่าก็จะเป็นสูตรคำนวณแต่ละอาจารย์ส่งมาให้นะคะ อันนี้อาจารย์พลกับอาจารย์เลขลับนะคะ เขียนไว้ชัดเจนนะคะอาจารย์เลขลับแล้วก็อาจารย์พลกทมค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมชอบใบไหนซื้อใบนั้นเอาใบนั้นเลยนะคะ ไม่ต้อง โอเอลังเลใจนะคะ ชอบใบไหนซื้อใบนั้นเอา ชอบใบไหนเอาใบนั้นเลยนะคะ ไม่ต้องมอโอเอลังเลใจชอบใบไหนซื้อใบนั้นเอาใบนั้นละค่ะ ถ้าดวงภาวาสนาเรามีเราก็จะต้องถูก ได้มาละเลขที่ท่านทุกคนรอคอย เลขตาเกี้ยงน้องน้ำเตยนะคะนี่ค่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะท่านผู้ชม ดูเองนะคะ ชอบก็ดูเลยเอาเลยนะคะ เลข ให้รางวัลที่หนึ่งมาอย่างนั้นนะคะ เลขสูตรของสาวดำค่ะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน นะคะ ชอบก็จัดขัด ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเพื่อนว่า อยู่ในนอกบันเอง ถุงมัน กระยะอยู่ใส่นอกบันนี้ เลขพ่อปู่เจ๊กแล้วก็เลขอาม่านะคะ พิจารณาดูนะคะ พิจารณาดูค่ะ ชอบใบไหนซื้อใบนั้นเลยนะคะถ้าเลขพ่อปู่แม่ย่าเลขจะน้อยหางนะคะ เลขหางเดียวสองหางนี่แหละเลขพ่อปู่แม่ย่า เลขอาจารย์สอนะคะ เลขอาจารย์แม่อุบลนะคะ ท่านบอกว่าสูตร2ตัวท่านเต็มสูตรมี14ตัวไม่เคยหลุดนะคะบางเข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะ บางท่านบางงวดก็เข้าล่างบางงวดก็เข้าบนดูเอาเองนะคะ ชอบหรือไม่ชอบอยู่ที่ตัวท่านนะคะท่านชอบท่านก็แคปไปซื้อไม่ชอบเราก็ไม่ต้องแคปไปซื้อนะคะ ตัวใหญ่ๆเนี่ย สาวดำได้มาแล้วก็ลงให้แคปเอาเลยค่ะ แคปเอาเลยนะคะไม่ต้องมัว โอ้เอลังเลใจแคปเอาเลยค่ะ แคปเลยนะคะแคปเลยนะคะ ของอาจารย์แมวนะคะงวดนี้ให้มาตามที่เห็นนะคะ ท่านชอบท่านซื้อท่านไม่ชอบไม่ต้องซื้อ นะคะ เงินเรากระเป๋าเรานะโอเคจ้ะ สาวโคราชเพิ่งให้มาเป็นงวดแรกนะคะ สาวโคราชเพิ่งให้มาเป็นงวดแรกค่ะ ถ้าได้มาสาวดำก็จะรีบเอาลงให้เลยนะคะมันจะได้ไม่ นั่นนะคะ อาจารย์มหาชัยนะคะปู่มหาชัยไปไหน ปู่มหาชัยให้เป็นงวดแรกค่ะ อันนี้เลขของอาจารย์พลกทมนะคะ ชอบซื้อเอาเลยซื้อเอาเลยนะคะชอบซื้อเอาเลยค่ะไม่ต้อง โอ้เอเลงเลใจเดี๋ยวมันจะดังเดี๋ยวมันจะ ซื้อไม่ได้นะคะเดี๋ยวทุกวันนี้มันยิ่ง โอ้ยปากันปั่นดังเป็น10-20ตัวเอาโลด อาจารย์เลขลับค่ะ อาจารย์เลขลับให้มาแล้วนะคะดูเองนะคะ อันนี้เป็นเลขของพ่อนะคะฝันเห็นพ่อ ของสาวดำนะคะ อ่านเอาเลยนะคะอ่านเลยค่ะ สาวดำว่าจะได้เลขซองนั้นท่านเขายังไม่ได้ส่งมาให้เลยนะคะ เลขซอง นะคะซองละ10 ล้าน โอ้ ก็จึงโผดเกินแต่นอนนี่ <laughs> ว่าซองแล้วเราจะว่าเท่าไหร่ก็ได้หรอกเนาะว่าแต่มันเข้า <laughs> มันเข้าหรือเปล่าเนาะ นะคะ ดูนะคะอันนี้เลขแม่ย่าศรีดาจันทร์ อันนี้เลข พ่อใหญ่นะคะเลขพ่อใหญ่นะคะ นี่ของอาจารย์เลขลับ อาจารย์พลกทม ปู่มหาชัยค่ะ สาวโคราชนะคะ อาจารย์แมวนะคะ ตัวใหญ่ๆเนี่ย แคปเอาเลยค่ะ องค์พ่อปู่ศรีสุโธค่ะ ปู่โคราช2นะคะ แม่อาจารย์แม่อุบลค่ะ อาจารย์สอนะคะ อันนี้สูตรของสาวดำค่ะ อาจารย์ชุมแพนะคะถ้าเป็นเลขสูตรจะหลายตัวนะคะ อันนี้ อาจารย์เลขลับแล้วก็อาจารย์พลก็ตัดให้แล้วนะคะ เพราะว่าท่านตัดให้แล้วเนาะ ผู้ใหญ่ใจดีเอาแล้วผู้ใหญ่ใจเย็นอยู่ไหนอ๋อนี่ไง นี่ผู้ใหญ่ใจเย็นงวดนี้ให้สูตรเต็มนะคะ ทั้ง3ตัว2ตัวพิจารณาดูนะคะ ชอบก็พิจารณาดูเลยนะคะ เอาไปซื้อเอาไป เสี่ยงกันเลยนะคะมันเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ การซื้อก็แล้วแต่เราเนาะ ปู่โคราชหนึ่งก็มาแล้วนะคะ ถ้าเรียกพ่อปู่แม่ย่าก็จะน้อยหางหางเดียวสองหางนะคะ ปู่องค์อาจย่าดอกไม้ค่ะ ท่านชอบท่านซื้อเอาเลยนะคะ เราไม่ชอบเราก็ไม่ต้องซื้อเนาะ เลขตะเกียงนะคะ หมดแล้วนะคะ มีเท่านั้นนะคะสำหรับเลขในสวนธรรมนะคะ มีเท่านั้นค่ะ ขอทุกท่านโชคดีกับตัวเลขในสวนธรรมงวดนี้นะคะงวดประจำวันที่16มิถุนายน2565โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ตัวเลขนั้นมีกันเยอะแยะมากมายแล้วแต่ดวงพาวาสนานำส่งของเราหากว่าเรามี ดวงเราดีจะมีโชคมีลาภซื้อตัวไหนก็ถูกซื้อใบไหนก็เข้านะคะขอท่านทุกท่านมีโชคกันงวดนี้จ้า